สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะที่นี้นะครับ พอดีว่าคลิป สรุปตู้กาชาสงครามเลือดพันปีล่าสุดนะครับ ผมไปทำผิดพลาดนะครับ ไปปล่อยไก่ตัวเบลเลอร์เลยนะทุกคน คือช่วงท้ายตอนที่ผมสรุปตู้เนาะพอดีผมไปจำสีน้องแบมบีผิดนะครับ ตัวผมเนี่ยไปจำสีน้องผิดไปเลยนะครับจำเป็นสีฟ้าไปเลยแม้แต่ตอนที่ผมตัดคลิปตอนเช็คคลิปก็ตาม ผมก็ ยังคิดว่าน้องเป็นสีฟ้าจนถึงเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับ เมื่อตะกี้ผมเพิ่งทราบเรื่องนะครับ ผมทราบเรื่องช้าเพราะว่าตัวผมไม่ได้อยู่หน้าจอเลยตั้งแต่ช่วงห้าโมงเป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่ช่วงห้าโมงเนี่ยผมแทบไม่ได้อยู่หน้าจอเลย เพราะฉะนั้นต้องขออภัยมากจริงนะครับ ผมเพิ่งทราบเรื่องตอน สามทุ่มจะสี่ทุ่มเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยในการแก้ไขที่ล่าช้ามากๆนะ พอดีคลิปมันวิ่งมาได้ ห้าหก ชั่วโมงเลยนะครับ ต้องขออภัยมากจริงๆนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะทำมาเป็นการแก้ไขของตัวน้องแบมบีนะครับ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับคนที่สนใจน้องแบมบีนะ คิดว่าตัวเองจะเปิดดีหรือเปล่า เอาน้องไปดีหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับน้องแบมบีเนี่ยเขาออกแบบมาในการสังหารหัวหน้าหน่วยเนาะเป็นสีเขียวที่แรงนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคือสังหารหัวหน้าหน่วย เอาไปใช้งานเรื่องตีกงตีกิวได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีอุโนฮนะสีฟ้าอ่ะครั้งนี้ไม่ใช่เทียบผิดนะ ต้องบอกก่อนผมเข้าใจแล้วว่าน้องเป็นสีเขียวนะครับ แต่ที่ผมเทียบกับอุโนฮะเพราะว่าอันนี้เราดูในเรื่องของการตีกิวนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเอาไปในเรื่องของการ killer ผ่านกิวหัวหน้าหน่วย ถ้าเกิดคุณมีอุโนฮนะสีฟ้าแล้วณปัจจุบันตีกิวณปัจจุบันนะ ยังมีแค่ระดับ hard อยู่ ยังไม่มี very hard นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะเทียบเป็นระดับ hard นะครับ ยังไม่ได้เทียบ very hard เพราะผมยังไม่ทราบความยากของ very hard นะครับ ถ้าเกิดณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคุณมีอุโนฮนะนะครับหนึ่งทับห้า หรือจะมากกว่านี้ก็ตาม คุณก็สามารถเอาอุโนฮนะไปใช้แทนแบมบีในการผ่านตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลได้ ถึงอุโนฮนะจะไม่ได้โบนัสในเรื่องของการตีใกล้ แต่ว่าตัวอุโนฮนะแรงพอที่จะโซโล่พาผ่านได้นะครับ พอเล่นจริง คุณใช้เป็นทีมอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณไม่อยากเสียเพชร คุณใช้อุโนฮนะต่อได้นะครับ อุโนฮนะสามารถพาผ่านได้เช่นกันนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลงเวลาอะไรพวกนี้ก็ใช้อุโนฮนะไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนสำหรับคนที่จะหาตัวละครสีเขียวเก่งๆหนึ่งตัวมาใช้นะครับสำหรับคนที่จะโฟกัสแค่ตัวละครสีเขียว แบมบี้ผมค่อนข้างที่จะเชียร์เลยนะครับสำหรับการเปิดหาน้องนะครับ เพราะว่าน้องเป็นตัวละครสีเขียวที่เก่งระดับหนึ่งเลย ทั้งในเรื่องของการออก skill ที่รุนแรง ทั้งในเรื่องของท่าไม้ตายที่รุนแรงมากเช่นกันนะครับท่าไม้ตายน้องเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามีในเรื่องของเบิ้ลฮิตท่าไม้ตาย มีลดเกราะ มีบวกความแรง skill อ่าบวกความแรงท่าไม้ตายไปอีก แล้วก็มีในเรื่องของตีติดไฟแรงไปอีกนะครับ มันส่งผลให้ท่าไม้ตายแรงมากๆ รวมไปถึงจุดเด่นที่ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไง การกดไม้ตาย ability ที่ผมพูดมาเมื่อกี้เขาได้ใช้หมดเลยนะครับตัวน้องเนี่ยจะใช้ค่า เอส พี ได้คุ้มค่านะเพราะว่าในเรื่องของความแรง skill แล้วก็ความแรงถ้าไม่ตายคือแรงมากๆสำหรับน้องแบมบีนะเพราะฉะนั้นเป็นตัวละครหนึ่งที่ผม แนะนำมากๆอ่าผมตกไปในเรื่องของเลือดเต็มอีกนะไอ้นี้ก็คือเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับคือน้องของน้องแบมบีเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบ ใช้ค่า เอส พี ได้คุ้มมากนะเป็นตัวละครแรงของสีเขียวระดับต้นๆเลยแต่แต่ถ้าเกิดคุณมีตัวละครสีเขียว ตัวอื่นที่มันใช้ทดแทนกันได้อยู่แล้วอย่างเช่นฮิสึกยะนิยายนะครับฮิสึกยะนิยายอิจิโกะคิมซี่ที่สามารถออกจากตั๋วฟรีได้ไอเซนสงครามเลือดพันปีหรือว่าจะเป็นงินจากนิยายเช่นกัน ตัวละครพวกนี้ก็เก่งพอที่สามารถแบกสีเขียวในการผ่านแบบสบายๆได้อยู่แล้วนะครับเอาจริงๆคือไม่จำเป็นต้องตัวละครพวกนี้ก็ได้เป็นตัวละครที่ต่ำกว่านี้ก็ได้แต่ก็ยังพอแบกได้มันก็มีค่อนข้างเยอะสำหรับตัวละครสีเขียวถ้าเกิดคุณอยากหาแค่ตัวละครสีเขียวเก่งๆจริงๆถ้าเกิดคุณมีตัวละครพวกนั้นแล้วแล้วคุณไม่ซีเรียสคุณก็ใช้ตัวละครพวกนั้นต่อไปก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอาเพชรมาถวายให้น้องก็ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ในเรื่องของตัวละครสีเขียวตัวใหม่ที่มันเก่งๆแล้วก็สังหารหัวหน้าหน่วยไปด้วยก็ตามที่บอกผมค่อนข้างเชียร์น้องแบมบีเลยนะครับเพราะว่าตู้นี้อ่าตู้นี้ตัวหน้าตู้ทั้งสามคนมันสามารถได้ใช้จริงทั้งสามคนเลยนะครับมันดูดีทั้งสามคนเลยนะครับผมก็เลยเชียร์ตู้นี้ ระดับหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าถ้าคุณเปิดไม่ได้น้องคุณอาจจะได้ตัวอื่นแทนอาจจะได้เป็นผู้อีเบิร์นหรือจะเป็นคีเก้ก็ได้นะครับเพราะว่าทั้งสามตัวมันก็ดีระดับหนึ่งหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้น้องแบมบีกันเนาะสำหรับคนที่อยากได้น้องตามที่บอกเลยว่าคุณมีตัวละครสีเขียวดีๆหรือยังถ้าคุณไม่มีน้องแบมบีตอบโจทย์คุณมีการผ่านตีกิวหัวหน้าหน่วยหรือยังคุณติดปัญหาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดคุณผ่าน hard ตอนนี้แบบยากลำบากยากเย็นถ้าเกิด very hard มาคุณอาจจะยากกว่านี้หรืออาจจะถึงขั้นไม่ผ่านได้เพราะฉะนั้นน้องอาจจะตอบโจทย์ให้คุณก็ได้นะครับลองดูนะครับว่าคุณตรงโจทย์น้องหรือเปล่านะถ้าคุณอยากได้สีเขียวเก่งๆผู้สังหารหัวหน้าหน่วยนะครับเอาไปเล่นได้ในการตัวแบกสีเขียวนะครับอยากเปลี่ยนตัวละครใช้ก็น้องตอบโจทย์นะครับผมค่อนข้างเชียร์เลยแล้วก็พรุ่งนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการเปิดตู้กาชาเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับช่วงอื่นของตู้สรุปตู้มันยังใช้ได้เหมือนเดิมนะมันแค่ผิดพลาดแค่ช่วงที่ผมสรุปตู้อ่าผมสรุปท้ายคลิปช่วงน้องบัมบีเท่านั้นนะครับแล้วเกิดคนที่ย้อนกลับไปดู YouTube ของผมถ้าเกิดงงว่าเฮ้ยทำไมไม่เจอช่วงที่พี่พูดถึงแบมบีในการสรุปช่วงท้ายเลยแปลว่าผมให้ YouTube เขาตัดออกไปแล้วนะครับตอนนี้ทาง YouTube กำลังประมวลผลอยู่นะรอเขากำลังตัดช่วงนั้นอยู่นะครับสำหรับคนที่ ไปเจอผมปล่อยไก่ <laughs> เออถ้าเกิดยังเจอผมปล่อยไก่อยู่แปลว่า YouTube มันยังไม่ตัดให้ผมนะครับก็ต้องรอ YouTube ประมวลผลอีกสักนิดหนึ่งนะครับอขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะสำหรับการแก้ไขครั้งนี้แล้วก็ขออภัยแบบสุดซึ้งมากๆจริงๆสำหรับ ที่ผมพูดผิดไปนะที่ผมเข้าใจผิดไปนะขออภัยจริงๆนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีในตู้กาชานะครับ